สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาขับรถเล่น เห็นไหมคะ ถึงจะเป็นดอกไม้ข้างทาง ก็ยังสวยค่ะ ดอกไม้นี่ไม่ได้มีใครปลูกนะคะ จะขึ้นเองตอนหน้าร้อนของทุกปีค่ะ สวยไหมคะ จะมีอยู่ข้างทางตลอดนะคะเนี่ย เห็นถนนอยู่ข้างๆไหมคะ เนี่ยค่ะ เป็นดอกไม้ที่ขึ้นเองตามธรรมชาติจะขึ้นมาทุกปีในที่เดิมตอนหน้าร้อนนะคะ สวยไหมคะ สวยไหมคะ สวยมากเลย ใครว่าดอกไม้ข้างทางไม่มีความหมาย มันมีความหมายนะคะเนี่ย มันสวยในตัวเองค่ะ ดูสิคะ สวยยังไง แต่ละดอกก็สวยแตกต่างกันไปนะคะ แต่ละดอกก็มีหน้าตารูปร่างต่างกันไปนะคะ สวยไหมคะ เยอะมากค่ะ เยอะมาก ดูสิคะ เหมือนเอาสีมาแต่งเติมวาดเลยนะคะเนี่ย สวยค่ะ เยอะมากเลย เห็นไหมคะ ถึงจะแตกต่างด้วยหน้าตาของดอกไม้ สีสันของดอกไม้ แต่ว่ามันก็ยังรักกัน และอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุข อย่างสวยงาม ไม่มีดอกกุหลาบต้นนี้นะคะ นี่ต้นเดียวเลยนะคะ ดอกกุหลาบที่นี่หน้าร้อนจะแย่งกันออกมาเลยค่ะ อยากจะออกมาเที่ยวชมแดดกัน สีก็จะสดใส ที่เห็นอยู่นี่นะคะ เป็นต้นเดียวค่ะ ต้นก็ไม่ใหญ่เห็นไหมคะ ดูต้นสิคะ แล้วดูดิคะ ว่าขยายสาขาใหญ่แค่ไหน ไม่ต้องใส่ปุ๋ย ไม่ต้องทำอะไรค่ะ เห็นไหมคะ ผึ้ง ผึ้งก็จะเป็นคนที่ผสมเกสร โอ้ย ยืนตรงนี้หอมมากเลยค่ะ หอมเหมือนน้ำหอมเลย สวยไหมคะ สวยสีสดใสมากค่ะ นี่คือหนึ่งต้นเองนะคะ หนึ่งต้นเอง มีดอกเป็นหลายร้อยดอกเลยค่ะ สวัสดีค่ะ หลังจากชมดอกไม้แล้ว เราก็มาชมสวนเบียร์เน่นกันค่ะ ก็คือเมืองไทยก็คือลูกแพรค่ะ ตอนนี้ยังเล็กอยู่นะคะ เห็นไหมคะ ลูกแพรยังเล็ก เล็กๆอยู่เลยค่ะ อันนี้เป็นสวนลูกแพรนะคะ ลูกเต็มหมดเลย เดี๋ยวตอนที่ลูกแพรโตแล้ว จะจะกลับมาถ่ายให้เพื่อนๆชมอีกนะคะ เห็นไหมคะ ลูกแพรปลูกเป็นแถวเลยค่ะ ออกลูกเยอะมากเลย ลูกเยอะมากเลยค่ะ นี่คือสวน สวนมีแต่เฉพาะลูกแพรอย่างเดียวเลยค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากเลย เยอะด้วย แถวนี้บรรยากาศดี ปลูกไว้หลายร่องมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ เยอะมากด้วย เดี๋ยวโตขึ้นจะพากลับมาเก็บกันนะคะ หลังจากที่เราชมดอกไม้ข้างทางแล้ว แล้วก็ชมสวนลูกลูกแพรแล้วนะคะ ตอนนี้ข้ามถนนมาอีกฝั่งนึงค่ะ พามาดูลูกแอปเปิลที่ยังเล็กอยู่นะคะ อันนี้ฝั่งฝั่งนี้จะเป็นสวนแอปเปิลทั้งทั้งหมดเลยค่ะ สวยไหมคะ แอปเปิลที่ยังเล็กๆ มันก็น่ารัก น่ารักนะคะ มีตั้งแต่ยอดลงมาเลยค่ะ ลงมาถึงพื้นเลยค่ะ เห็นไหมคะ ต้นหนึ่งนี่ จะได้แอปเปิล อุ้ย น่าจะเกินหกสิบ ห้าหกสิบลูกนะคะ เมื่อไหร่ที่แอปเปิลโต เราจะพามาเก็บแอปเปิลกันค่ะ ไม่แน่ใจแอปเปิลที่นี่มีหลายพันธุ์มากค่ะ เป็นแอปเปิลที่สำหรับทานเล่น เป็นแอปเปิลที่สำหรับเอาไปทำเค้ก เป็นมีเป็นแอปเปิลที่สำหรับ เอาไปทำน้ำแอปเปิล เอาไปทำน้ำส้ม นะคะ ไว้ แล้วก็มีทั้งสีเขียว สีแดง สีเหลือง แล้วก็สีแดงเหลือง เขียวเหลือง มีทุกสีค่ะ แต่ละพันธุ์แตกต่างกันไป ถ้ามีโอกาสจะพาไป ดูไร่องุ่นนะคะ แต่ว่าตอนนี้ไปไร่องุ่นก็ออกแล้ว แต่ว่าลูกเล็กมาก ซึ่งถ่าย มาก็คงจะใหญ่กว่าเม็ดพริกไทยนิดหน่อยเองค่ะ ไว้โอกาสหน้า จะพามาอีกนะคะ ชมค่ะ แอปเปิลตลอดทางเลยค่ะ ตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของเอ่อชิโรสเอ่อชิโรสวาสบวกนะคะ เป็นทางที่จะลงไปห้องใต้ดินค่ะ เห็นไหมคะชิโรสเคลเลอร์แปลว่า เคลเลอร์ แปลว่าห้องใต้ดินของ ของปราสาทนี้เป็นโบสถ์ของเมืองนี้นะคะ โบสถ์นี้ก็จะมี หลุมฝังศพค่ะ ที่เยอรมัน แต่ละเมืองแต่ละตำบลจะมี หลุมฝังศพของตัวเอง ของตำบลนั้นๆนะคะ เห็นไหมคะ หลุมฝังศพที่นี่ จะสะอาดเรียบร้อยค่ะ ไม่น่ากลัว ที่เมืองไทย น่ากลัวหน่อยนะคะหลุมฝังศพ อันนี้ ญาติพี่น้องก็จะมาเปลี่ยนดอกไม้ทำดอกไม้ให้ตามฤดูกาลค่ะแล้วคนที่นี่ ไม่ได้กลัวเลยนะคะ มีปลูกบ้าน ปลูกบ้านอยู่ติดกับหลุมฝังศพเลยค่ะเห็นไหมคะ เขาอยู่อย่างสบายติดกับหลุมฝังศพเปิดหน้าต่างมาก็เจอ หลุมฝังศพเลยค่ะเมื่อกี้เราเดินอยู่ที่ ข้างนอกโบสถ์นะคะที่ถ่ายเห็นโบสถ์แล้วก็มีหลุมฝังศพตอนนี้เราเข้ามาในโบสถ์ค่ะ เราเข้ามาในโบสถ์นะคะ ดูความงามของโบ ไม่ใหญ่มาก แต่ก็ไม่เล็ก สวยไหมคะ สวยไหมคะ นี่เป็นด้านในของโบสถ์นี้นะคะ ข้างบนเห็นไหมคะ จะเป็นเครื่องดนตรีค่ะ อันนี้เป็นอ่างน้ำมนต์นะคะ บ้านหลังนี้ติดกับหลุมฝังศพเลยนะคะ หลุมฝังศพที่นี่ก็อย่างที่บอกแล้วอะค่ะ จะจัดเป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาดทั้งพื้นที่และก็กลิ่นค่ะ หลุมฝังศพนี้อยู่ในโบสถ์ อยู่ในบริเวณโบสถ์นะคะ อยู่ตรงกันข้ามกับสวิสเลยค่ะ อยู่ติดกับทะเลสาบเลย เย็นสบายสดชื่น มองเห็นยอดเขาในสวิส มองเห็นสวิสเลยค่ะ หลุมนี้ก็คือเพิ่งเสียชีวิต เพิ่งฝังนะคะ คนเยอรมันสมัยก่อนจะไม่เผา จะใช้ฝังเอาค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพอให้ดินเข้าที่ทุกอย่างเรียบร้อย แล้วก็เลือกที่จะใช้แบบไหนก็จะมาเปลี่ยน อันนี้ทำไว้ชั่วคราวค่ะ คนเยอรมันสมัยก่อนจะใช้วิธีการฝังกันค่ะ ตอนนี้พอฝังนานๆเข้า ที่ก็จะไม่พอ แล้วก็จะย่อยสลายยากหลายปีค่ะ คนเยอรมันตอนนี้ก็เลย นิยมการเผากันค่ะ เตาเผาของเขาจะเป็นเตาเผาไฟฟ้า แล้วก็ไม่มีป้องกัน ป้องกันความ ความสะอาด คือแล้วในเตาเผาเขาจะใช้ความแรงความร้อนสูงมากค่ะ นั้นคนที่เสียชีวิตที่นี่ หลังจากเสียชีวิตแล้วก็จะไม่ได้เห็นญาติที่เสียชีวิตแล้วนะคะ ทางโรงโรงพยาบาลทางสถานที่ที่เขารับดูแลจัดการเกี่ยวกับผู้เสียชีวิตแล้ว จะเอาไปเผาหรือจะไปฝัง หรือจะอะไรพอนัดโบสถ์ได้ ก็จะเอามาจัดการ เขาจะไม่ให้ญาติแตะต้องแม้นแต่แต่น้อยแล้วก็อัฐิของผู้เสียชีวิตแล้วไม่สามารถเข้าไปแตะต้องได้แล้วก็ไม่สามารถกลับบ้านได้ เห็นไหมคะ เห็นปูนข้างหลังนี้ไหมคะ ซึ่งข้างล่างเป็นทะเลสาบนะคะ อันนี้เป็นกำแพงค่ะ ก็เหมือนบ้านเราส่วนมากจะตั้งกำแพงกันข้าศึก โดยที่มีน้ำเนี่ยรอบด้านเพื่อข้าศึกจะได้บุกเข้ามาในเขตของเราไม่ได้นะคะ